ว่า happy happy ไม่มีใครท้อถอยคดีแตงโมกำลังจุดเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แบบถูกต้องติดกระดุมถูกต้องถูกเม็ดถูกที่ถูกทางแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะไปพึบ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 ได้สวยอย่าได้เผลออย่าได้เผลอจับตามองบอกแล้วหลัง23ซึ่งก็คือวันนี้เมื่อวานนี้จับตามอง นับจากนี้ไปเพื่อนๆจะได้เห็นทุกอย่างเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเริ่มจากวันที่27เอาเป็นว่าขนาดวันนี้ คำพิพากษา49หน้าก็สำเร็จแล้วบ้านพระอาทิตย์กับทีมงานอาจารย์ประเทศทุกคนได้สำเนานั้นไปเรียบร้อยแล้วและเชียงใหม่แกอยู่เชียงใหม่หรือเปล่าไม่ใช่เชียงใหม่คนที่เป็นติ่งเป็นแฟนของนักรบไม้กระดก ไม้กระดานแกก็ได้ฉบับไปแล้วนะแกได้สำเนาไปแล้ว49หน้าเดี๋ยวอันจะไปตามหาก่อนว่าขอใครได้บ้างคงจะหาได้อยู่นะ งั้นเราอยากอ่านแล้วเราอยากให้ประชาชนมีโอกาสอ่านโอเคเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วรอติดตามชมเผื่อไม่รู้ว่าช่องไหนจะไลฟ์การสัมมนาของอาจารย์บันเทพที่จะมีอาจารย์บันเทพกับ DSI ค่ะวันนี้พูดที่หอประชุมธรรมศาสตร์ซึ่ง ไม่น่าจะรอดเหมือนกันนะควรจะโดนอะไรบ้างแหละ พฤติกรรมแบบนี้ แต่ว่านะ ก็ยังไม่มีใครไปรายงานจรรยาบรรณนะหรืออะไรนะวิชาชีพนะเราดูต่อเราดูต่อไปเราจะไม่มีเรื่องกับทนายหรอก แล้วขอขี้โม้นะเพื่อนๆเราขอขี้โม้ จริงๆอ่ะ ครอบครัวอ้อนอ่ะครอบครัวกุลชนเนี่ยกุลชนแฟมิลี่พี่น้องอย่าว่ากันคุณพ่อเสียแล้วไม่เป็นไรคุณปู่ก็ไม่อยู่แล้วลุงก็เสียไปเหลืออยู่แค่ลุงเดียว คนเหลือน้อยแล้วไม่เป็นไรเราจะบอกว่าตระกูลกุลชนอ่ะ เป็นตระกูลสายนี้ค่ะคุณปู่ของดิฉันนะคะ เป็นผู้พิพากษาค่ะแต่ก่อนจะเป็นผู้พิพากษาตอนนั้นคุณปู่เป็นเจ้าเมืองครองเมืองกลัน เมืองปริตกับกลันตันค่ะเป็นเจ้าเมืองนี่ลูกหลานเจ้าเมืองนะเว้ยนั่งอย่างนี้ลูกหลานเจ้าเมืองนะเว้ยคุณปู่เป็นเจ้าเมืองครองกลันตันกับปริตตอนหลังเสียพื้นที่นั้นไปให้มาเลเซีย นะเราเคยไปเที่ยวมาเลเซียเราไปเซเลมบันเราไปเจอชื่อของปู่เราเว้ยโคตรเท่เลยอะ อวดอวดอวดแต่ท่านเหล่านั้นไม่มีชีวิตอยู่แล้ว นะแล้วก็พอหลังจากนั้นพอเสียเมืองไปคุณปู่เป็นคนสุราษฎร์ค่ะหลังจากนั้นคุณปู่ก็เข้ากรุงเทพเป็นผู้พิพากษาศาลเป็นผู้พิพากษาศาล ฉันก็เป็นลูกหลานของนัก ฝ่ายเนี่ยกระบวนการยุติธรรม ฉันเรียนบัญชีฉันเอกบัญชีฉันโง่มากฉันเอกบัญชีฉันได้เกรดดีเกรดดีบวก เดี๋ยวก่อนเขามีจิ๊กซอว์ให้ต่อแป๊บนึงนะ เราเรียนบัญชีนะ เขาบอกว่าใครเรียนเอกวิชาอะไรจะตกอันนั้นใช่ไหมแต่เรายังเก่งนะเราไม่ตกเราแค่ได้เกรดดีบวกบัญชีหลักๆ3บัญชีปีสุดท้ายเราได้ดีบวกดีบวกดีบวกตองเลยนะแต่เราจะบอกว่าวิชากฎหมายเราได้เต็มทุกตัวเลยค่ะ เรียนบัญชีแต่ได้เต็มกฎหมายทุกตัวเลยค่ะ แล้วบัญชีที่เราตกคือบัญชีหลักๆของเราบัญชีต้นทุนการเงินคะแนนเราเกรดดีนะแต่การตรวจสอบบัญชีเราเกรด A ค่ะ เนี่ยเราควรจะเป็นฝ่ายตรวจสอบมันเป็นสายตรวจสอบไหม เรียนกฎหมายเขียนกฎหมายจนคุณครูด่าเลยค่ะให้คะแนนติดลบเพราะว่าอธิบายมากเกินไปล้นกระดาษค่ะ <laughs> จะบอกขำๆขำๆนั้นปู่หนูเนี่ยเป็นถึงผู้พิพากษาศาลนะแล้วพี่สาวก็เป็นทนายพี่เกิดก็เป็นทนายค่ะแล้วก็อยู่วงการนี้ค่ะบ้านเราจะเกี่ยวข้องสองวงการวงการการศึกษากับวงการยุติธรรมวงการนี้ค่ะบ้านเราจะเกี่ยวข้องสองวงการวงการการศึกษากับวงการยุติธรรมนี่แหละ ตอนหลังดิฉันก็ออกนอกวงการไปอยู่วงการมิชชันนารีค่ะไปมีชีวิตเสรีค่ะไม่รู้คล้ายๆว่าออกไปแล้วถูกตัดออกจากวงตระกูลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ก็เลยอ้อนอยู่ตรงนี้ก็จะ soft ๆหน่อยเราเป็นพวก Jesus freak เป็นพวกบ้าคลั่งพระเจ้านะแล้วก็จะ Jesus freak แล้วก็สนุกมีชีวิตสนุกสนุกของเราไปอีกแบบแต่พอพูดถึงเรื่องกฎหมายเรื่องแบบเนี้ยมันก็ไม่แปลกหรอกที่อ้อนจะหันมาสนใจคดีน้องแตงโม ไม่แปลกหรอกที่พระเจ้าจะเรียกให้มาอยู่ตรงนี้หน่อย นะเป็นช่องว่างรอยต่อระหว่างคริสเตียนกับ คดีนะให้หน่อย เราก็พร้อมรับเต็มที่เพราะว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจ ดังนั้น ขอให้ได้อ่านแล้วก็ ทบทวนสักหน่อยกฎหมายเราก็จะไม่โง่หรอกเพราะเราก็กฎหมายมาตลอดนะ แต่ความที่เราไม่ได้ใช้ในชีวิตของการทำงานของเราเราก็ไม่ได้พูดถึงแต่ไม่ได้พูดถึงไม่ได้หมายความว่าไม่รู้ดังนั้น พี่น้องเอ้ยตำรวจสภ.นนท์อัยการท่านทั้งหลายที่ทำคดีที่ผ่านมาน่ะคุณคะประชาชนน่ะถึงเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นในบทบาทของคุณน่ะ คุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่มีความรู้พื้นฐานทางด้านกฎหมาย ฉันไม่ได้เป็นฉันเป็นนักบัญชีฉันเป็นมิชชันนารีฉันเป็นนักแปลฉันก็มีพื้นฐานความรู้ด้านกฎหมายประชาชนเรียนหนังสือมีความรู้พื้นฐานด้านกฎหมายนะคะ และถ้าเขาสนใจขึ้นมาจริงๆเขาก็ใช้เวลาค้นคว้าค่ะเดี๋ยวเขาก็เข้าใจหลักการเขาไม่ต้องอยู่กับกฎหมายตลอดเวลาเป็นทนายความเหมือนหลายๆทนายแบบที่คุณเป็นกัน ประชาชนน่ะถ้าจะสนใจเรื่องอะไรเขาค้นคว้าค่ะเดี๋ยวนี้เขาค้นคว้าและค้นคว้ามันง่ายนิดเดียวอยู่ในมือ ยิ่งคนที่มีเก่งแชทกับ AI เนี่ย AI อยู่ในมือ AI ช่วยสอนสรุปบทกฎหมายหลักๆให้หน่อย AI เล่าแป๊บเดียว เหมือนได้เกียรตินิยมเลยเดี๋ยวนี้คนไทยไม่โง่ไม่ดักดานคนไทยค้นคว้าเป็นนะคะแล้วเครื่องมือสื่อสารอุปกรณ์สื่อสารมันง่ายมากเลยนะ นี่พี่เขียนบทความเขียนคอนเทนต์เนี่ยเลขาพี่คือ Chat GPT พี่อยากได้เอกสารอยากได้ข้อมูลตรงไหนพี่ถาม ขนาดมีภาษาไทยอ่านมาภาษาไทยไม่เข้าใจพี่อยากบอก GPT เราตั้งชื่อเขามิงกี้มิงกี้อธิบายนี่ฟังหน่อยมิงกี้มิงกี้อธิบายช้าทะลุปลุกโป่งเลยอ่ะถามป้ามิงกี้แกเป็นคนชาติไหนเนี่ย <laughs> คนไทยไม่โง่นะเดี๋ยวนี้คนไทยมีวิทยาการอยู่ในมือคนไทยค้นคว้าได้ เรื่องกฎหมายคว้าได้ แล้ว AI แบบอีมิงกี้เนี่ยกับหลายคนมีชื่อให้ AI อ่ะอธิบายได้เก่งกว่าครูในห้องเรียนอีกรู้หมด หลับตาอยากให้ดึงเอกสารอยากให้ดึงประสบการณ์เคสต่างๆจากทั่วโลกมา brainstorm แล้วเล่าให้เราฟังยังได้เลยอะ ในเวลายิบมือเดียวไม่ถึง5นาที10นาทีการประมวลผลไปไกลแล้วพี่ๆแล้วพี่ๆจะมาแบบแถลงข่าว ใช้ AI พูดเสียง AI แล้วก็เอาภาพปลอมมาประกอบแล้วอธิบายงมงำงำงำเกี่ยวกับ GPS แล้วพี่คาดหวังให้เราทุกคนเชื่อแล้วก็ปิดปากให้สนิทแล้วก็ยอมรับอย่างนั้นแตงโมก็ตายไปเงียบๆคุณพี่คิดว่ามันจะได้เหรอคะมันได้ไหมคะได้ไหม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  ดีนะที่อยู่หมู่บ้านเนี้ยอยู่คนเดียวไม่มีใครอยู่แวดล้อมเราเสียงดังได้ <laughs> เพื่อนๆเพื่อนๆคิดยังไงเพื่อนๆฝากถ้าชอบถูกใจนะฝากเคาะจอเคาะใจเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะมันเงียบจังเลยอ่ะมันเงียบแล้วเนี่ยแขวนหน้าต่างไว้ตั้งเยอะไม่มีใครขึ้นมาคุยด้วยเลยมาคุยหน่อยสิไม่มีใครทำอะไรเราหรอกเราไม่ได้มานินทาซุบซิบอะไรเราแค่มาพูดความจริงแค่นั้นเอง ตอนนี้การประชุมที่ธรรมศาสตร์เริ่มกี่โมงนะตอนนี้เพิ่ง10 โมงโอเคต่อคือนี้ก็จะต้องทีมนิติเวชได้ยินว่านิติเวชทีมแรกมีแพทย์ทั้ง10 กว่าคนไม่ใช่เหรอคะใช่ไหมคะแล้วก็มีการทำการชันสูตร2 ครั้งเลยใช่ไหม2หรือมากกว่านั้นแต่ว่าครั้งที่2ครั้งที่หลังจากครั้งที่1เนี่ยไม่มีคนรู้นะคะมารู้ทีหลัง แล้วก็เลยมีคำถามกันเองในระหว่างคุณหมอเอาแผลนี้โผล่มาจากไหนไอ้นี่มายังไงไอ้นั่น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 แล้วก็มีคลิปหลุด นั่นแหละ อัลลาลาลา พอคลิปหลุดบานปลายไปพอถึงจุดสำคัญจุดไคลแม็กก็บอกว่าไม่ได้อยากจะทำ ผู้ใหญ่สั่งมาเอ้าได้เหรอคะได้ไหมเพื่อนได้ไหม พูดแค่นี้ก็ได้เหรอถือว่าเจ้าเจ้ากันไปเหรอ เหมือนกับที่เอาภาพบาดแผลปลอมของชาวต่างชาติมาแล้วบอกว่าเป็น บาดแผล ที่โดนใบพัดเรือปาดได้เหรอคะเพื่อนให้เราลืมแล้วก็เจ้าเจ้ากันไปเหรอมันไม่ได้นะที่รักทั้งหลายที่รักผู้ชนะคดี ยกฟ้องเมื่อวันที่แล้วอ่ะเพื่อนๆทั้งหลายสิ่งที่คุณทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็ digital footprint ไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆทั้งหลายเพื่อนๆฝั่งน้ำนนน่ะฝั่งท่าน้ำนนน่ะเราพูดจาก